สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อศุภิกาสิริสัจจาพิพัฒน์ค่ะ เป็นข้าราชการเกษียณ ตอนนี้อายุ 64 ปีแล้วนะคะเดี๋ยวเรียกพี่ต้อยก็ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าน้องมีชื่อเล่นว่าอะไรคะ อายุเท่าไหร่นะจะได้เรียกถูกนะคะ
ค่ะหนูชื่อจอยค่ะพี่ค่ะอายุ21 ปีค่ะ
ตอนนี้น้องทำงานอะไรคะ เป็นเจ้าของกิจการ หรือพนักงานประจำหรือตอนนี้ว่างงานอยู่คะ
หนูทำงานโรงงานค่ะพี่อยู่แถวสมุทรสาครนะคะ ช่วงเนี้ย
นะคะ
อ้าว
ที่ทักในเพจนะคะมาเนี่ยของพี่เนี่ย สนใจรายได้เพิ่มหรือว่าสนใจโปรเจกต์ปลดหนี้คะ
หนูสนใจทั้งสองอย่างเลยค่ะพี่เพราะว่าช่วงเนี้ยที่โรงงานหนูงานน้อยแล้วก็ หนูเป็นหนี้นอกระบบด้วยอะค่ะก็เลยอยากได้ทั้งสองอย่างเลย พี่หนูขอถามหน่อยไม่ทราบมันยากไหมอะคะ
ดีนะ อ๋อถ้าถามว่ายากไหมไม่ยากเลยขนาดพี่อายุเยอะขนาดนี้พี่ยังทำได้แล้วภาษาอะไรกับน้องอ่ะซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่อายุน้อยกว่าพี่ต้องเยอะนะคะสบายเลยค่ะ
แล้วมันต้องลงทุนเยอะไหมอะพี่หนูไม่มีทุนขนาดแบบแล้วเราอีกอย่างต้องซื้อของป่ะคะซื้อของมาขายหนูก็ไม่มีทุนขนาดนั้นเนี่ยซื้อของมาสต็อกอะหนูเคยเห็นเขาต้องซื้อของมาแบบมาสต็อกขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่านะคะนะ เดี๋ยวพี่จะนัดที่ปรึกษาของพี่นะคะเพื่อที่จะได้ตอบข้อสงสัยแล้วก็คำถามต่างๆที่น้องเนี่ยอยากรู้ทั้งหมดนะคะนะ ที่ปรึกษาของพี่นั้นเดิมเคยเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะนะแล้วก็ปัญหาของโควิดเนี่ยนะทำให้เป็นหนี้นะคะถึง4 ล้านนะแต่ว่าโชคดีนะคะที่มาร่วมงานกับบริษัทอินทีมนะคะก็เลยตอนนี้นะรายได้ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะน้องก็ เก็บคำถามนะคะแล้วก็คิดคำถามเอาไว้นะคะเพื่อที่จะเอาไว้สอบถามที่ปรึกษาของพี่นะคะ
แล้วพี่แล้ว นี่หนูต้องทำยังไงมั่งอะ
เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าพรุ่งนี้น้องสะดวกช่วงเวลาไหนนะคะช่วง10 โมงเช้าหรือว่าตอนบ่ายช่วงบ่าย2 โมงดีคะเดี๋ยวเพราะว่าพี่จะต้องนัดที่ปรึกษาก่อนนะคะเดี๋ยวนัดล่วงหน้านะคะเดี๋ยวไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะพลาดนะคะ
โอ้ หนูทำงานอยู่เลยพี่10 โมงบ่าย 2หนูเลิกนู่นเลยพี่6 โมงเย็นนะคะแล้วกว่าหนูจะกลับถึงบ้านก็มาเกือบเกือบ2 ทุ่มอะค่ะ
อย่างนั้นเอาเวลาที่น้องสะดวกน้องสะดวกเวลาเท่าไหร่คะ
ก็สัก2 ทุ่มก็ได้ค่ะหนูเลิกงานแล้วถึงบ้านพอดี
โอเค อย่างนั้นเป็นเวลา2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ไลน์ไปให้นะคะนะแล้วก็น้องทักมา แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ พอใกล้เวลา2 ทุ่มสักประมาณทุ่ม 50นะคะนะพี่ก็จะทักไลน์แล้วก็ส่งลิงก์ประชุมสามสายไปให้นะคะเพื่อที่จะได้อธิบายวิธีการประชุมสามสายว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ อันนี้น้องสะดวกเนาะค่ะ
พี่อย่างเงี้ยหนูตัวหนูอะเลิกงานดึกอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำได้เหรอพี่
อ๋อทำได้ค่ะ เพราะอันนี้มันเป็นการทำงานออนไลน์นะคะ ของอินดีมนั้นเป็นการทำงานออนไลน์100%นะ
ค่ะ
น้องสละเวลาวันหนึ่งนะประมาณ20-30 นาทีนะคะน้องก็สามารถทำงานออนไลน์ของบริษัทอินดีมเนี่ยได้เลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องเวลานะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นตกลงเวลาที่นัดเอาไว้ก็คือ ทุ่ม 50นะคะพี่จะทักไลน์ไปนะคะ
ค่ะ
เนอะ ตามนี้ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ เวลาทุ่ม
ค่ะ
50นะคะค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ